วันนี้เราดูห้องเครื่องของตัวโตโยต้าเอลติสคันนี้เป็นเอลติสปี2012นะครับแต่ว่าเป็นเครื่องยูดูโอวีทีไอตัวใหม่นะครับเป็นเครื่องยูดูโอวีทีไอตัวใหม่จริงๆเอลติสหน้าแบนตัวนี้มันมี2เครื่องนะครับมันมีวีทีไอปกตินะครับกับดูโอวีทีไอถ้าเป็นดูโอเกียร์มันจะเป็นคนละแบบกันคันนี้ยางเราก็เบิกใหม่ให้นะครับนะบิสโตนอีโคเปียนะปี2021นะครับจัดมาให้4เส้น นะครับคันนี้เป็นรถสแตนดาร์ดเดินโรงงานนะครับประกันเครื่องเกียร์หปีสเกิร์ตรอบคันมีให้หมดละสะเกิร์ตรอบคันมีให้หมดนะครับประวัติสูงคุโครงสร้างแท้เดิมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเนี๋ยวผมดูอีกทีนะกันลืมนะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันนะครับหนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับภายในเป็นแบบนี้แอร์เป็นดูโอแอร์เอ้ยแอร์เป็นออโต้ครับ สวัสดีครับสวัสดีเอครับวันนี้อยู่ผมเดชทอโต้นะครับเพราะวันนี้ผมเอารถต้องบอกว่าเป็นรถที่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับเพราะมีเหมืเป็นโฉมหนึ่งที่ขายดีมากเลยนะนะคันนี้เป็นรถปี2012ันบะครับต้องบอกว่าเป็นโฉมหนึ่งที่ขายดีมากๆสําหรับตัวเอลติสหน้าแบนนะเขาเรียกหน้าแบนนะครับคันนี้คือโตโยต้าโคโร拉เอลติสหนึ่งจุดแปดตัวอีนะครับตัวนี้จะมี2โฉมนะครับจะมี1.6นะครับกับ1.8แต่คันนี้คือ1.8นะครับ สำหรับโตโยต้าอิติตัวนี้มันมี2เครื่องยนต์เหมือนกันนะมันมีเครื่องยนต์ VVT-i ธรรมดากับเครื่องยนต์ดนะูโอ VVT-i สำหรับ t o โยต้าอ t ตินะมันจะมีความต่างเรื่องพวกหัวฉีดข้างในนะสำหรับรถคันนี้ถือว่าเป็นซีดานนะปี2 0 1 2ทรงใหญ่เลยนะน,เล 7, นะครับราคันนี 2, 9, ้เลขไมล์107นะครับราคาเ 7, สนอขาย249,000บาทนะครับ249นะเลขไมล์107สีขาวนะครับตัวรถนะครับแสดาร์ดเดิมโรงงานเลย นะครับอันนี้สีเราก็ไปขัดมานะครับแล้วก็ไปเก็บพวกชายล่างมานิดหน่อยนะครับรถก็ตามปีนะครับสองแสนบาทนะครับถือว่าน่าใช้ได้เะเกิดรอบขันนะครับโคมไฟด้านหน้าเนี่เป็นโคมแท้ t o โยต้เลยนะนะครับเป็นหลอดไฮโดรเจนทั้งหมดนะครับแล้วตัวกระจังก็ตรงรุ่นเลยนะครับเป็นสีขาวแล้วก็ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะตัวกระจังเป็นสีขาวตัดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้นะพร้อมโลโก้โตโยต้ นะครับตัวนี้รถเพิ่งปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับจริงๆรถเข้ามาสักประมาณสัปดาห์หนึ่งละนะครับเราเอาเบาะเปหุ้มมาใหม่นะเราเอาเบาะเปหุ้มมาใหม่นะครับดูสเกิร์ตนะเหมาะมากเลยนะกับรถสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะครับนะกันชนแนบสนิทเลยนะครับตัวนี้เป็น1.8นะครับกันชนแนบสนิทนะครับแก้มเดิมนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์ยูโอวีวีทีไอนะครับเพราะตัวนี้มันจะมี2เครื่อง มันจะมี2เครื่องแล้วมันจะมีรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นพิเศษที่เป็นชุดแต่งนะครับตัวนี้ก็เป็นดิสสี่ล้อเลยคันนี้รัดด้วยยางบิสโตนนะครับดิสสี่ล้อบิสโตนปี21นะครับนะคาดประตูอยู่ครบนะครับแล้วก็นะดูสเกิร์ตด้านข้างอยู่ครบแล้วตัวนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับนะตรงปลายมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ระบบแอร์ระบบทำความเย็นเป็นอัตโนมัตินะสำหรับตัว1.8นะครับมันเป็นตัวเป็นตัวไฮสุด นะถ้าเป็น1.6แอมป์จะเป็นแมนวนวลน,น,น,นะครับตัวนี้แอร์เป็นออโต้นะครับ2 4 9 0 0 0บาทนะฟรีดาวผ่อน5,000-4,000กว่าบาทรับได้รถเป็น,นคอมแพคคาร์ไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับเป็นดิสซีล้อนะครับยางมิสโตนิโคเปียยี่ปี2021นะครับยางปี2021นะครับเป็นยางอีโคเปียนะครับ1,9565 R 1 9, 5, 6, 5, 5, 5นะเป็นล้อสแตนดาร์ดเดิมโรงงานนะครับตัวรถก็มีเก็บสีมาบ้างนะครับตามพวกกันชนแล้วก็ สเกิร์ด้านล่างตรงแถบด้านล่างนะครับมันก็มีผ่านการใช้งานมาประมาณหนึ่งนะครับแต่รถการันตีโครงสร้างนะครับตลอดอยยุการใช้งานนะครับไม่ชนไม่พลิกคว่ำนะครับไม่จมน้ําไม่ไฟไหม้แน่นอนนะครับรถนะตรวจประวัติศูนย์ไปแล้วนะครับไม่งั้นไม่กล้าการันตีมาขายขนาดนี้นะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับอันนี้เป็นหลอดเดิมนะแต่ไฟท้ายเนี่ยแตกนะแล้วเราก็เปลี่ยนใหม่ นะครับสีมันจะดูต่างกันนิดนึงนะแต่ตอนส่งมอบให้ลูกค้าเราก็จะเบิกใหม่มาใส่ให้นะสำหรับดวงนี้นะครับโลโก้1.8อยู่ครบนะครับพร้อมสปอยเลอร์นะครับแน่นๆแบบนี้นะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะติดรถมานะครับจากศูนย์เลยนะครับโลโก้เรอัลมาการ์ a ูนติดอยู่ครบนะไฟท้ายเป็น LED นะดวงนอกนะข้างในเป็นหลอดไส้อันนี้มีสเกิร์ตรอบพันมาให้นะครับมีเเกิร์ตรอบพันมาให้ นะกุญแจ2ดอกนะเลขไมล์แสนเดรถปี12ราคา2 4งแ0 0เก้าบาท 4, นะครับดูสีนะเดิมทั้งคันเลยนะครับรถคันนี้นะก็ถือว่าเป็นรถใช้งานนะหลายท่านกังวลนะถ้าพอเอาเอัาติดมาขายใช่แท็กซี่ไหมผมบอกเลยว่าไม่ใช่นะมันไม่ใช่แท็กซี่นะมันเป็นรถหน่วยงานพออย่างเช่นรถหน่วยงานที่ผมแจ้งเนะี่ยพอบริษัทนี้หมดสัญญา3าปีอีกบริษัทหนึ่งก็มาเช่าไปต่ออย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นรถหน่วยงานปกําการนะส่วนใหญ่คนที่เปิดบริษัทหรือว่า หน่วยงานราชการต่างๆนะหน่วยงานเอกชนเขาจะไม่ซื้อรถกันละนะเขาจะไปเช่ารถจากบริษัทที่ปล่อยให้เช่าเนี่ยมาแล้วก็เช่าตามสัญญาสามปีห้าปีก็แล้วแต่นะครับคันนี้โครงสร้างนะครับเดิมนะดูเม็ดอาร์คนะครับชัดเจนนะครับตัวรถไม่มีกระทบนะครับสีเดมทั้งคันนอกในนะครับสวยมากแล้วตัวเบาเป็นสีเบดนะครับเบาะตัวนี้เราพุ่มใหม่นะทั้งหมดเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลัง ตัวเบาะเดินมีฉีกขาดบ้างนะครับ,บ,มม hang, รบแล้วก็จัดก,การหุ้มให้ใหม่หมดเลยเป็นหนังสีเบจนะครับแล้วก็ภายในเราก็ทำความสะอาดแล้วก็ฟอกนะถอดหลังคา,าฟอกถอดพรมขึ้นมาฟอกหมดเลยนะครับคันนี้พร้อมใช้งานนะสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะและอยากได้ตัวโตโยต้าคอนเทนเอรลติคันนี้นะไว้ใช้งานนะผมบอกเลยว่าขับสบายนะเพราะว่าตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์แบบพันบันไดแล้วเครื่องยนต์1.8ดดูโอวีวีทีไอนะอย่างแรงผมบอกเลยว่าอย่างแรง นะ้ถ้าใครเคยใช้นะกับเอาติดโฉมนี้นะครับนะรถสวยสวดูภายในคลีนคลีนน้าจ้าะอาแบบนี้ระบบแอร์เป็นออโต้นะครับพวงมาลัยเป็น4ก้านนะครับแอร์แบบคู่หน้านะครับ,รบซอก B นะซอกเสา B โบนอตไม่มีขยับนะครับตัวบนตัวล่างนะครับแผ่นเพจเดิมนะรถปี12นะรถปี12ตัวบาะเราก็จัดการนะเราหุ้มใหม่นะผมแจ้งเลยว่าเราหุ้มมาใหม่นะตัวบาะเดิมมันเป็น มันมีฉีกขาดบ้างแล้วก็มีสกปรกนิดนึงนะครับหน้าจอวิทยุก็เป็นจอเดิมติดรถนะครับต่อคล้ายๆแคมรี่ปีพวก12 13เหมือนกันนะคล้ายๆกันเป็นจอเมนนวลนะครับระบบแอร์เนี่ยเป็นออโตเมติกนะครับเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับมีช่องเสียบ A U X มาให้นะครับแล้วก็ระบบเกียร์นะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับสามารถปรับเป็นเกียร์แมนนวลได้เห็นไหมครับปรับเป็นเกียร์แมนนวลตรงนี้นะตัวเอ็มเนี่ย คือโปรติเดีลงล็อกนี้ถ้าเราจะปรับเป็นนวดเราต้องเลื่อนไปล็อกนี้เพื่อจะดึงขึ้นดึงลงนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีที่เก็บของให้2ฝั่งนะมีข้างบนกับข้างล่างนะมีข้างบนกับข้างล่างให้นะครับสองแสนส่าบาทกับสภาพรถสวยๆคลิปๆแบบนี้นะครับหลายท่านกังวลรถมีรายลิบเปล่าแท็กซี่เปล่าผมบอกเลยว่าไม่มีนะครับดูนะเมทอานะครับหลังคงหลังคาชัดเจน รฟรีดาวแน่นอนสำหรับคันนี้นะสำหรับลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถออกคันนี้ได้เพราะว่าตัวรถราคาถูกยอดจัดเยอะสําหรับรถแบต,ตบเตอร์ต้ารับคันนี้ก็24 9เลขไมล์แสนเจ็ดนะกร,ระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับนะพวงมาลัยก็เป็น,นลักษณะแบบนี้เป็นหนังสีก้าอันนี้พวงมาลัยเดิมเลยนะแต่ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มาไาตัดหมอกปบพับกระจกมองข้างไฟฟ้าแล้วก็กุญแจอ่านี่ ปิดขึ้นมานะ้ำปาดเลยญม่ชั้นเจ็ดนะไม่หนึ่งแสนเจ็ดหมืนม 7, นะ่นสามพันหนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับนะใช้ได้ทุกจุดนะระบบแอร์เป็นออโต้แบบนี้นะจะแสดงผลเป็นแบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลยรถทุกคันนะครับมีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับหนึ่งปีแล้วบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหนึ่งปีนะครับทั่วประเทศนะตัวโตโยต้าติดก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ยอดนิยมเพราะว่ามันไม่ค่อยเปลืองน้านํามันแล้วก็มันดูแลง่ายสําหรับใครที่อยากเอาไปใช้ต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพก็ได ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเครื่องยนต์ดูโอเนี่ยเห็นไหมมันจะเหมือนเครื่องยนต์อันติดปี14 15 16, 17, 1 6 17เครื่องเดียวกันนะนะดูโอวีทีไอนะเครื่องยนต์มันจะมี2แบบที่ผมบอกถ้ามันมีถ้าเป็นเครื่องตัวเก่าอย่างช่วงปี10ปี11อะ่ะมันจะเขียนแค่วีบีทีไอนะครับแต่พอเป็นอันนี้นะครับเป็นดูโอนะครับมันก็เป็นดูโอวาวนั่นเองนะครับแต่มันก็ทําให้อัตราสิ้นเปลืองน้อยลงนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ซีวีทีแล้วนะครับตัวนี้ นะครับเครื่องยนต์เปลี่ยนเกียร yeah> ์ก็เปลี่ยนนะต้องศึกษานิดนึงนะสำหรับตัวรุ่นหน้าแบนดมันจะมี2แบบนะครับคาหน้านะครับเดิมนะครับหัวโช้กหัวโชกเดิมหมดนะครับฝากระโปรงมีแกะซ่อมบ้างนะนิดหน่อยแต่ฝาเดิมนะครับชัดเจนนะผมแจ้งแล้วนะนะครับฝากระโปรงมีแกะซ่อมบ้างนะครับแต่โครงสร้างตัวรถเนี่ยเดิมนะครับคานลงคานหน้านะครับเป็นองค์เมนอาร์ชัดเจนนะครับตัวรถนะครับสวยๆนะดูข้างใน นะครับไม่มีสนิมเลยนะครับไม่มีสนิมเลยนะรถปี2011หลายท่านก็กังวลรถปี2012หลายท่านก็กังวลนะเดี๋ยวผมถ่ายดูชัดๆนะครับจุดด้านล่างต่างๆนะครับไม่มีสนิมนะครับสีทางมะพร้าวครบนะครับฝากระโปรงมีแกะซ่อมนะแค่นั้นเองนะกับคันนี้นะครับแจ้งชัดเจนนะครับเดี๋ยวฝากระโปรงเดิมนะครับเพียงแต่ว่าแกะซ่อมเฉยๆนะครับนะคันนี้249,000บาทถ้าใครสนใจก็มาเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับคันนี้ พร้อมแล้วนะครับกับการไปอยู่กับเจ้าของใหม่นะครับเครื่องยนต์ดูโอวีทีไอนะคันนี้เป็นเกียร์ซีวีทีตัวใหม่นะครับแตนะถ้าใครสนใจก็รีบโทรเข้ามาได้เลยนะ0626407776นะครับกับโตโยต้าคุลเอร่าเอิ1.8ตัว E คันนี้ครับ